ครับสวัสดี FC สู่หูสู่คนนะครับมื้อนี้ลุงหลอดนำมาสรุปผลบั้งไฟบ้านทันนะครับผม เครื่องในนะครับวันที่เก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดบั้งที่หนึ่งสืบก่อนนะครับผม <laughs> เก้าสิบเพียงสามร้อยนะครับได้สามร้อยห้าคะแนนผ่านห้าวิห้าวิทำงานบั้งที่สองอิสระสาธุนะครับสองร้อยสี่สิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบู๊ราคาสูงครับสามสิบ เจ็ดสิบนะครับบั้งที่แปดชาติเจริญขนาดท่อหกนะครับ สิบเพียงสิบนะครับได้หนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สี่นะครับเทพทอง เทพพูนทองหนึ่งนะครับสามสิบ หกสิบได้สามร้อยแปดสิบคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่ห้าเหลืองเหินฟ้านะครับบั้งไฟล้านนะครับ แปดสิบ ยี่สิบนะครับปลายหนึ่งร้อยนะครับ ได้ห้าสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่หกเอ่อวีราชแสงทองนะครับ เก้าสิบ สิบวิได้สามร้อยสิบคะแนนเจ้าหมวกนะครับบั้งที่เจ็ดเพชรอีสานนะครับเจ็ดสิบ แปดสิบนะครับปลายสองร้อยนะครับได้สามร้อยยี่สิบคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่แปดค้นสยามนะครับยี่สิบ ห้าสิบได้สามร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่เก้าเทพพูนทอนสองนะครับสามสิบห้า เจ็ดสิบได้สองร้อยเจ็ดสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบเทพสามโอนะครับ แปดสิบเพียงสามร้อยนะครับได้สองร้อยห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบเอ็ดระดับซบนะครับ ทอแปดหรือว่าบั้งไฟล้านนั่นเองนะครับเก้าสิบ ยี่สิบนะครับผม น่าจะปลายหนึ่งร้อยนี่แหละปลายสองร้อยนี่แหละนะครับได้สามร้อยสี่สิบห้าคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบปาดนะครับได้สามร้อยสี่สิบห้าแสดงไฟหมุนตะตองละขึ้นงามคักนะครับบั้งไฟล้านนะโอ้อยากเห็นคลิปเด้นะครับผู้ใดมีก็ส่งให้เบิ่งแน่นะครับ <laughs> บั้งที่ บั้งต่อมานะครับบั้งที่สิบสองเคย นครท่านนะครับแปดสิบ ยี่สิบได้สองร้อยหกสิบแปดคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบสามฟ้าหลังฝนขนาดทอแปดบั้งไฟล้านนะครับสิบ สามสิบนะครับได้ ห้าสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบสี่นะครับโพธิ์เจริญขนาดทอหกนะครับสามสิบห้า หกสิบห้าได้สามร้อยหกสิบคะแนนเจ้านะครับ โอ้นะไฟขนาดทอหกคือราคาสูงแท้นะมันบ่น่าจะเกินเพียงยี่นะครับบั้งไฟทอหกนะครับบั้งที่สิบห้ามังกรทองนะครับเพียงยี่สิบนะครับได้สามร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สิบหกสพรพิมลแตกนะครับผม ห้าสิบ เก้าสิบห้านะครับเจ้านะครับแตกค่าฐานนะครับเอาอยู่พุ่นก็แตกนะครับ อยู่นี่ก็ยังแตกอีกบ่นะเอาอหย่างนอกบัดนี้นะครับบั้งที่สิบเจ็ดอัมค่าฟาร์มนะครับบั้งไฟล้านขนาดทอแปดนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าถึงสองร้อยยี่สิบนะครับได้เก้าสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบแปดฟ้าหลังฝนนะครับอ่าเก้าสิบ สี่สิบเด็กสามร้อยยี่สิบคะแนนเจ้านะครับโอ้บั้งไฟบ่ค่อยผ่านนะครับบั้งที่สิบเก้ามะ มะนาวหวานนะครับ เจ็ดสิบ แปดสิบปลายสองร้อยนะครับเจ็ดแปดนะครับได้สามร้อยยี่สิบคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่ยี่สิบนะครับเคยนครท่านนะครับแปดสิบเพียงสามร้อยนะครับได้สิบสี่คะแนนโอ้ยน่าจะตัดตุ่มนะครับ บั้งที่ยี่สิบเอ็ดลูกชายละนะครับยี่สิบ ห้าสิบนะครับได้สามร้อยเก้าสิบคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่ยี่สิบสองครับเทพพูนทองนะครับสามสิบ เจ็ดสิบห้าได้สี่ร้อยสองคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับโอ้โหนะครับส่วนมากสิตายซะส่วนใหญ่นะครับก็มีสลับอยู่ดอกอยู่นี่นะครับผมอ่ะหากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ